สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม อัปเดตหน้างานกันหน่อยครับ นี่ครับหน้างานขุดสระ น้ำประปาหมู่บ้านละหอกตะแบงครับ ตอนนี้ก็ ข้างล่างพื้นล่างก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็นั่นนะครับข้างล่าง นี่ก็เอาดินออกหมดแล้ว ก็จะเหลือตรงนี้นะครับ เหลือ ดินฝั่งข้างโน้น แล้วก็ ดึงทางขึ้นนะครับ เก็บทางขึ้นมา เก็บทางขึ้นมาครับ พอเราเก็บทางขึ้นมา ตอนนี้ก็เหลือมาเยอะแล้ว เหลือประมาณ จริงๆวันนี้ถ้าวิ่งก็ เกือบเสร็จเลยนะครับ พอดี เจ้า พอดีเจ้ายักษ์เขียวนะครับ มีปัญหาครับไดชาร์จ ไม่ทำงาน ไดชาร์จไม่ทำงานปุ๊บ รถนี้ทำงานไม่ได้เลยครับ ช้าหมดเลยครับ รถช้าหมดเลย วันนี้ก็เลยให้ช่างไป ซ่อมไดให้ก็ทั้งวันเลยครับ โอ้เสียดายมากเลยวันนี้ ฝนก็ไม่ตกด้วย เนาะ ตายตายตาย เจอแต่อุปสรรคเลยครับ <laughs> โอเค เราก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแหละ มันอยู่อยู่แค่เอื้อมแล้วตอนนี้อยู่แค่เอื้อมแล้ว อยู่แค่ทางขึ้นนี่แหละ คือไม่กลัวแล้ว ฝนมาก็ไม่กลัวแล้ว เพราะว่า อยู่แค่ทางขึ้น ทางขึ้นเราก็แข็งอยู่แล้ว นะครับ ไม่มีปัญหาแล้ว เก็บนี่หมด เก็บทางขึ้นนี่หมด จานชูก็จะเดินไปนู่น เดินไปตีคันนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ นู่นครับ จานชูจะเดินไปตีคันที่กั้นน้ำไว้ แล้วก็ไอ้คันตรงเนี้ยตรงท่อสูบน้ำนะครับ ตีละลาย แล้วก็จะเดินไปเก็บ slope ฝั่งโน้นครับ ที่ดินมันสไลด์ลงมา จานชูจะอยู่ข้างล่าง จานสนจะอยู่ข้างบนครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เอาแล้วก็เหลือวางท่อครับ วางท่อตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นท่อเก่าครับ วางท่อเก่าเลย อึ๊บ ท่อเก่าสิบหกท่อนนะครับ วางท่อเสร็จก็เรียบร้อย เป็นอัน เสร็จ พิธีนะครับ แล้วก็ส่งงาน วันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ วันนี้ไม่ได้การได้งานเลย รถดำเติมน้ำมัน คนละพัน อะไรเรา อะไร ฮะ
แต่ชาร์จสีขาวพี่เห็นไหม
เอออยู่นั่นแหละ สายเองบ่
สายจวดสายสายชาร์จแบบนี้จวด
สายแท้บ่
อืมก็สายใหญ่ แต่ใช้บนรถมันเร็วมันหักง่าย
เออวันนี้พากันอัดน้ำมัน
เอาอินเวอร์เตอร์นะ
ไม่ได้การในงานเลย
เนี่ยซื้อไว้ต่อเลย เตี้ยหยอดพัดลมตีมาเบอร์เลย
นี่ตุซน
บะเมียนบะเมียนเตี้ยจะนำเลย
ไหนมอเตอร์พี่อะ
เดี๋ยวนี้ถามดูว่าได้กี่เที่ยว
นั่นแหละ
อยู่ไหน
ยิงบอยประโยชน์ ก็พี่ไปนอนอยู่นู่นพี่ไม่มีไฟพี่เอายูมอเตอร์ไปเปิด
ไปเติมจะอะไร
ชนิดได้กี่เที่ยว ฮะ
แต่สองแกลลอน
เติมน้ำมันสองแกลลอน
โอ้วันนี้วันนี้มาเอาน้ำมันเฉยๆเลย
เอาน้ำมันเนาะไปวิ่งหินคลุกดีกว่า
โอ
อ๋อนิสัย้
ตายเลย
ว่าผมได้น้ำมันแล้วผมไม่ไปวิ่งหรอก
ดูโทรศัพท์ผมทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไอ้อ่านเอา ไอ้ชื่อว่าอะไรเรียกเบียร์เอ้ยเบียร์ป่ะ
อาทิตย์เติมน้ำมันเท่าไหร่วันนี้
สอง
สองแกลลอน
ห้าสิบเที่ยว
ไม่เขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมครับ
เอาเอาเอา
ใช่
เติมไม่แต่หัวค่ำ
เป็นกลางมอง
บ่เรา
เติมเลย
เติมตอนเย็น
เติมเลย
ให้บอยเติมมายิ่งเด้อ
นี่
พี่เติมน้ำมันยังพี่เติมน้ำมันยังเออพี่เติม
นี่ยุผมแต่เช้าเติมเลยเติมเลย
การเจ็ดเจียว อีกเราอีกเราอีกปิ๊กตัดตัวตัวสาม
เดี๋ยวจะพาชีวิต
บาเตอร์ฟลอปีปริเลย
สายไปเริ่มงานเต็มวันเนี่ยวันนี้
ระวังมอตุใส่เบ็ดตีเลยใส่กาเกิดสนิ
เตรียมเตรียมที่
ยกตัวไปปริกตาอ้วก มารถไมโครไซเบรกติดใจตัวเรนนันเต้น
ก็ใส่เบ็ดอะมันใส่ดีตุใส่เบ็ด
มีโมยรถแน่นอนเลย
ใส่เบ็ดอะตุเดินจะจอละตุดาตุย
ปฏิยาเราเกียง คุยกับโดนสเตียง
กะตุดาไว้จอตุดาไว้มันมันตัวมือ
ก็ตอนสองทุ่มออกไปดู
โอ้ยวันจะว่าเดียนะ
เออก็ไตรเกลือนะตรงนั้น
แถวน้องแถวตรงนั้นน่ะ
นาตะเลืออะไรตรงนั้นน่ะนาตะเลือนาพยายามลอยมา
ปีเลย
อ๋อตรงนั้นมันมันหน้าหน้า
สะ สะมันไม่
พี่คิด
บอย
เคยแห้งนะ
พี่คิดโดนพยายามด่า เขาหวานข้าวเขาขี่วิบากดูดีนะเขา
โล
เนี่ย
อะไรนะ
จี้เลย
อยู่บอเป็นไร
เอ๊ะทำไมกดอันนี้ปุ๊บทำไมภาพมันวะ
เห็นโพสเฟซบุ๊กเป็นไรกูตีนอะไร
เนี่ย
อันนี้อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหม
ขยับขยับเลยเออ
ตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา
ครับมาดูอ่ะพี่มาดูอ่ะเนี่ย
อะไรกุนตีนีไอ้โพสอะไรกุนตีนี
เป็นมันผมไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ยผมถือนิ่งๆนะ
โอ้
ทำไมมันกระตุก
อ้าวนั่งเล่น
คอยดูนะ
อะไร
เป็นยังไง
โอ้
ซ่อมอะไร
เนี่ย
โอ้แบบนี้ก็มี
อ๋อเหมือนมันพยายามโฟกัสอ่ะ
เนี่ยเออมันพยายามโฟกัสอ่ะ
เหมือนพยายามโฟกัสอ่ะ
แคปชั่นมันกุนตีนดีเอาไป
นั่นแหละ
ไม่บอกบอก
โพสเล่นเฉยๆ
แต่ถ้าเราเตะตรงนี้เนี่ย
บอกให้มัน
แล้วก็งงเออนึกว่าจะเอาแคปชั่นแบบ
แบบนี้เดี๋ยวค่อยรื้อทำใหม่
ถ้า
เอานี้ผม
ว่าแคปโทรศัพท์
เลนกว้างนี่ไม่เป็นไร
ว่าเอานี้
เอง
อ่า
ใช้ได้อยู่
ขึ้นเอง
เลนส์วายดีกว่า
ครับ
นิว
อืม
ภาพมันสวยเลยอันนี้ต้องศูนย์จุดห้ามันได้ลึก
เดียมองหาดู
อืม
แบบเนี้ยดี
ความหมาย
ไม่ก็ก็บอกให้มันเก็บตังค์ไว้ไม่ได้บอกให้มันซ่อม
เลนกว้าง
ไร้สาระ
บอกให้เก็บตังค์ไว้จะได้รื้อทำ
นี่ดูตัวนี้แบบมันพยายาม
อ๋
เออไม่ต้อง
โฟกัสเนี่ย
อ
พูดอย่างไรสาระ
อันนี้ดีเดี๋ยวมันกดได้เลยเนาะ
กดซูมสอง
เออ
ไม่ละ
กดได้เลยเนาะ
ครับกดได้เลย
ฮะ
ของผมไม่ได้หรอก
เห็นไหม
เองก็ตัดสิ
ดี
อะไรนะ
อ่านั่นมันกดไม่ได้อะ
ไม่มัน
มันต้องอย่างงี้อ่ะ
ของผมได้แค่ศูนย์จุดหกเอง
สิ้นเดือน
เรา
ได้แค่ศูนย์จุดหก อันนี้มันลึกกว่าใช้ดีกว่า
มือใหม่นะครับ
เนี่ยเออเอา
ไม่ได้
จับคนใจดีไอ้ก็ไม่เข้าใจแต่จำได้ไม่ได้
อ๋อต้อง มา
กดวิดีโอมาเอาไหม
ถ้ากดโหมดนี้ไม่ได้
มือไม่หนี
กดวิดีโออ่ะเออ
ไอ้ก็ด้วยไงกูจะกินอะไร
ผล
เนี่ยมันก็กดได้เหมือนกันเนี่ย
ยังก็จะ ปักกิตราจีจะได้ไป
ไหน
ลอง
ก็
เนี่ยเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ถ่ายดูดิเอาลองถ่ายดูดิ เออลองถ่ายดูดิลองกด
จ้างแบบนี้มัน
ไม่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 เนี่ย
ถ่าย
ไม่ตั้ง
มันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บเห็นไหม
ไหนเนาะ มันเป็น
ฮะ
พอถ่ายมันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บมันเมื่อกี้
เห็นไหม
กดตีนายโย
เห็นไหม
ไม่ได้ไหมของผมเนี่ยไม่ต้อง
มัน
ไอ้มือไม่หนีสองสามวันเลย
ซูมเอาเห็นไหม
อืม
เออไอ้ก็ถ้าเกิดว่าแคปชั่นมันไม่เป็นอย่างนี้แคปชั่น
ถ้าวันจันทร์ผมรับกลับบ้าน
มันต้องเป็นคำกระแส
อันนี้ดีเดี๋ยว
วันจันทร์ผมเอารับกลับบ้าน
กดได้เลย ไม่ต้องซูมเอา
ถ้าวันจันทร์ ผมรับกลับบ้าน
เออแต่มันชัดดีเลย
ไม่ต้องซูมเอา
ที่ว่านะ
ผมไปทำบัตร
เจ้ามอไซค์
ไม่ได้เลยต้องซูมเอา
ผมไปถ่ายบัตรเติมไป
เจ้ามอไซค์คนมา
ขึ้นหลังกระบะ
มันไม่ชัดอันนี้ชัด
ไอ้กระดานโอ้ตอนไงปลิง
อันนั้น อันนั้นมันเก็บรายละเอียดเยอะกว่า
อีตรงปลิงจะมาปลิง ไอ้เหี้ย
ดู วันหน่อยอย่างไร
มันสว่างกว่าพื้นหลัง
อย่างริง
ลองเลย
ฮะ
โอ้ยคุณจาเนาะคุณจาเนาะ
ได้
หน้ามันจะชัดกว่า
เอาไก่ ไก่ผมเหรอ
นี่
อืม
โอ้ย
อย่างริงก็อย่างริงเลย
อันนี้หน้ามันจะเข้ม
โอ้ยคุณจาเนาะ
อ๋อ
ก็สังคนเนี่ยไหนอี
ประมาณ
เหมือนสีอ่ะ
แม่ไปร่วมสาบานคือกา
อืม
เออมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกันแหละ
บาน
เหมือนกันเลย
มันไหนฝึกงานสามเดือนอยู่แล้วแหละทุกที่แหละแต่ไม่
เด็กเขาบ้านไปห้าจังหวัดนะ ได้กับงานอยู่
แต่ต้องพูดอย่างนี้ได้ไปร่วมสาบานไหมนะคือจ้างมาแล้วก็ต้องหาบท
เครือเครือข่ายเขามี
อันนี้ยกเลยสอง
เออ
ที่ไหนเขาก็ส่งไป
อุ้ยพี่ไก่ใครอ่ะเมื่อกี้
เออมันตั้งหลายที่
โอ้ขอโทษ
มีนิคมมีบ้านกรวด
นี่ฮอนด้าเลยอันนี้นุ่มๆฮอนด้า
อะไร
มีคนใส่ร้านร้านร้านนั้นนะร้านมอเตอร์ไซค์นะ
เป็นอะไร
มาอีเกียไปสมัครงานทำทีนี้
เอากลับ
ไอ้ร้านบ้านเรามันไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วก็วางการในเกลียวเลยนะ
กลับมาเยอะเลย
เขาก็เลยให้ไปขายอยู่บนใช้ตอนนี้
นภัสมอเตอร์ใช่ไหม
อ๋อ
อุ้ยเธอมั่ว
อันนี้นุ่มฮอนด้า
พัดมอเตอร์
ทำไปเรา
เทเทนภัสมอเตอร์นภัสมอเตอร์เหมือน อยู่ใกล้ๆบ้านตะปีดไหม
ว่ามีซี่ไส้เหรอ
นั่นแหละ มันก็
ต้องให้อะไร
นภัสมอเตอร์เนี่ยต้องผ่อนผ่าน
ต้องพี่ประจานให้ทำให้
ผ่านบริษัทเลยดิ
ใช่มันไม่มีการ
ไม่มีไปจ่ายเออ
เงินสดซื้อไม่ได้อ่าเขาซื้อไม่ได้
ผ่านผ่านบริษัท
เหรอ
ห้ามฮะไม่ให้ขายเงินสดมันเป็นการมันเป็นหน้าโชว์รูมไม่เลย
เงินสดซื้อไม่ได้เลย
ไม่ได้ ต้องมีดอกเบี้ยถึงจะซื้อถึงจะขาย
ว้า ตายหาเลย
เงินสดสี่หมื่นเนี่ยต้องซื้อห้าหมื่นถึงจะขาย
สิ่งที่ให้มาตัวจะเป็นตัวจริงทำไปบ้าน
เออ
มันถูกกฎหมายคืออะไรบอก
ก็สิ่งเทพ
ถูกอะไรเนี่ยฮิงโดนโดนพรุ่งนี้เลยนี่ เดี๋ยวเขาก็มารวบตัวแล้วนะ
ดูได้คน
เขาไม่
ไม่เกี่ยวกับผม
ไม่มันสูบได้แต่ห้ามขาย อันเนี้ย
ยังห้ามครอบครอง
เอามาโกงเลยบอก เขาเขาไม่ให้
เออพี่จู
ลิขสิทธิ์เขาบอกเนี่ย
พี่ใส่
แน่นอน
อันเรื่องเรียกอะ
มันมันไม่ได้เสียภาษี
ไม้ละคอนี่
อ๋อเออใช่มันเป็นของ มันไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย
นี่นี่น้ำยา ไปปะ
เออใส่กินสันไลน์
เออ
เตาก็จะ ไม่มีควันครับมีแต่โฟม
โอ้
ใส่สไลด์ด้วยเฮ้ย
ไปนอก เนี่ย โอ้เนาะ นี่ไงโล กลับมากินข้าวบ้านไหมครับ ตอนนั้นคือสิบาย
ไม่กินวันนี้ไม่กิน
เอ้ยมาจากไหนตาน
มันไม่ใช่อะไรตีอะ
เอ้ยมาจากไหน
มาจากสวนยางว่าจะไปเอาพึ่งให้เขาเอาก่อน
บ่
ในตัวตื่นไปก็ไปดึงดึงก็กลับ
พึ่งอะไร
เงา
พึ่งลงอ่ะ ไม่รู้แต่ยังไม่
เออ มันสุด
จะเอาพึ่งพึ่งเอา
เราเรากัดเราจอกดูบ้าง
เฮ้ยเป็นน่าได้ไหน
ฮะ ฮะ
จอกดูหนักหน
บ่
แน่นอนนอนเลย ซื้อเรียกซื้อไป จุดรังนำรองเนอะเออเกิดปรุงกระดานเลยเราบักเลย อย่าแน่นอน
เอาน้ำสลับ โอ้ยจับกันนะ เดี๋ยวไม่ไปทำไมเอาน้ำสลับพูดยังไม่จบเลยพี่
เอ๊ะใช้ได้ไหมที่ทำอ่ะ อยู่ไหม เออเดี๋ยวลองดู
บ้านในร้านอยู่วิ่งวิ่ง
เอาเหล็กเหล็กฉากมาเรื่อย
อันนี้ใส่บันไดเลยวะ ใส่บันได
เอาไอ้ขาบันไดเลย
ไอ้ตรงนั้นนะ
ไอ้เท้าช้างเท้าช้าง
ตาช้างของบันไดอ่ะ
เอาเท้าช้าง
บันไดเอาเอามาเอามาทำเป็นโครงตั้งนี้นะ
เออ นั่นแหละ
เอาไว้เจาะใส่รถเอาเดี๋ยวรถเลย
อืม
นึกว่าแต่
ยันเลย
ซื้อเหล็กมาทำเป็นโครงระวางไว้เลย
บอ
ได้แต่ดอกสว่าง
นี่ต้องไปโมใหม่แล้วเนี่ยให้มันได้เหมือนคนนั้น
อ๋อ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 
ดู
มันตามไอ้นี่จนผอมนี่มันไอ้นี่มันติดตัวเมียแล้วนี่เอามันไปติดตัวเมีย
ไม่นี่มันเดินมันเดิน
โอ้บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ครับบรรยากาศเต็มใจมากเลย
เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวช่างมาดูไดชาร์จให้ครับ จะได้ลุยพรุ่งนี้
เด็กงาโอนเมราเทก
ตัวนึงแปล
เสร็จเรียบร้อย ตีไปสองวันครับตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกท่านครับ สวัสดีครับผม
คิวเลย